พี่ก็เกิดเมืองไทยนะคะเรียนภาคภาษาไทย จบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะเศรษฐศาสตร์ได้มีโอกาสไปทำงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกามา 20 กว่าปี ก็ตั้งแต่เป็นนักเศรษฐศาสตร์อยู่ที่ World Bank นะคะจนเข้ามาทำงานอยู่ที่ Technology Industry ที่ Silicon Valley ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์นะคะสอนที่ UC Berkeley สอนเด็ก MBA ทางด้าน Venture Capital Investment ระยะเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมา Income inequality สูงมาก ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ความเหลื่อมล้ำทางสังคม มีมากกว่าสมัยที่พี่โตมาในสมัยเด็กๆ คนรวยรวยมาก คนจนจนมาก แต่ปัญหาที่สำคัญ คือด้วยความที่ GDP growth หรือว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยไม่ได้โตด้วยความรวดเร็ว มันทำให้เกิด mentality โอเค ที่เราเรียกว่า zero sum แปลว่าการที่บริษัททุกบริษัทต้องมีการเจริญเติบโต แต่เวลาที่ประเทศของเราไม่เจริญเติบโต แต่บริษัทต้องการความเจริญเติบโต เราเรียกว่าถ้าเราจะโตได้คือต้องไป take มาจากคนอื่น บริษัทใหญ่ก็โตขึ้นโตขึ้น บริษัทเล็ก ๆ ก็เริ่มอยู่ไม่ได้ตายหายไป มันทำให้เกิดพฤติกรรมที่พี่เรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก มันกลับมาในมุมของพี่คือกลับมาในเรื่องของ mentality ว่าถ้าเราจะสร้าง win-win opportunity ให้กับประเทศ ให้กับคนทุกคนและคนทุกชนชั้น เราต้อง grow GDP เราเรียกว่า the size of the pie บริษัทใหญ่ต้องให้บริษัทเล็กโต เมื่อบริษัทเล็กโต บริษัทใหญ่อาจจะเข้าไปถือหุ้น หรือจะเข้าไปเรียกซื้อก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยให้บริษัทเล็ก หรือบริษัทขนาดกลางโต we are not gonna have small fish in the ocean คือเรียกว่าทะเลจะสวยได้มันต้องมีปลาหลาย ๆ ขนาดและปลาหลาย ๆ สีนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยขาดใน 20 กว่าปี สมัยที่พี่ทำงานตอนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ World Bank มันมีเคล็ดลับ เราบอกว่าเอ้ยจริง ๆ World Bank เนี่ยจุดประสงค์คือเราลดความยากจนคือ reduce poverty แต่เคล็ดลับเนี่ยไม่ใช่ลดความยากจนชนชั้นล่างสุด ๆ นะ อันนี้ใช่เป็นส่วนหนึ่ง แต่เคล็ดลับเนี่ยคือการ grow the middle class นี่คือเคล็ดลับของการสร้าง growth และการสร้าง wealth ในประเทศและในโลก เมื่อชนชั้นกลางเนี่ยโต ก็จะทำให้เกิดการจ้างงาน ชนชั้นสูงก็โตไปด้วย ชนชั้นล่างก็จะเริ่มขึ้นขยับมาเป็นชนชั้นกลาง ชนชั้นกลางโตก็ขยับขึ้นมาเป็นชนชั้นสูง นี่คือเรียกว่าเป็นเคล็ดลับในการสร้างเศรษฐกิจทำให้เกิด GDP growth อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราดู Data เอา Data ง่ายๆ ที่พี่พูดค่อนข้างบ่อย ดูง่ายๆเลยจากตลาดหลักทรัพย์ในประเทศสหรัฐอเมริกา ตลาด NASDAQ มากกว่า 27% ของ market capitalization ของตลาดหลักทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา บริษัทเหล่านั้นเนี่ย ครั้งหนึ่งเคยได้รับเงินทุนจาก Venture Capital มาก่อน Venture Capital ก็คือเป็นนักลงทุนแบบพี่ คือลงทุนใน technology companies ในบริษัทที่มีการเจริญเติบโตที่สูง แล้วเป็นบริษัทที่เป็นทางด้าน tech เรียกว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยมีอิทธิพลค่อนข้างสูงมากในโลก แล้วปัจจุบันก็ไม่ใช่แค่ NASDAQ เราไปดูตลาดหลักทรัพย์ในยุโรป หรือตลาดหลักทรัพย์ ประเทศอื่น ๆ บริษัทเหล่านี้ส่วนใหญ่ใช้เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นกลับมาดูในประเทศไทย เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แล้ว เรียกว่า pace of technology development ในปัจจุบันมันจะเร็วมากกว่า 200 ปีที่ผ่านมา อันนี้คือสิ่งที่ เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แล้วเราต้องเอาเข้ามาจับ ถามว่า grow ในด้านอื่นๆในด้านของ middle class ก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็น SME อันนี้มีความสำคัญ หรือว่า ในลักษณะของการเสริมสร้างเขาเรียกว่า productivity and efficiency ของคน ตรงนี้เนี่ยทุกอย่างมีความสำคัญเป็นบริบทของ policy เพียงแต่เรียกว่าความเชี่ยวชาญและความชำนาญของพี่คือการเป็นนักลงทุนทางด้านเทคโนโลยี เพราะการลงทุนทางด้านเทคโนโลยี เป็นตัวขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันค่ะ บทบาทของธุรกิจอื่น ๆ มีความสำคัญนะคะ อย่าเข้าใจผิด SME มีความสำคัญ บริษัทขนาดใหญ่ก็มีความสำคัญ บริษัทขนาดเล็กก็มีความสำคัญ แต่ถามว่าอะไรที่จะเป็นตัวปลดล็อกเพื่อที่จะทำให้เกิด growth GDP growth ในอนาคตเราหลีกเลี่ยงเทคโนโลยีแบบนี้ไม่ได้ AI มีความสำคัญมาก อย่างเช่น OpenAI นี่คือเรียกว่า shift the entire global industry นี่คือเกิดการเปลี่ยนแปลงของโลก เพราะ OpenAI ChatGPT ออกผลิตภัณฑ์วันแรกแค่ 2 ปี global ทันที สมัยก่อนหรือเรียกว่าเป็นบริษัท tech ที่เราเห็นในปัจจุบันอาจจะโอเคสเกลในประเทศไทย เสร็จแล้ว scale ใน Southeast Asia เป็นเรื่องปกติ เสร็จแล้วจะสเกลทั่วทั้งเอเชีย ในอนาคตอาจจะทั่วโลก อย่าง Grab อาจจะเริ่ม 2 2 3 ประเทศ แล้วก็ทั่ว Southeast Asia แล้วก็ออกนอก Southeast Asia AI เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมแรก OpenAI ตอน ChatGPT ออกมาเป็นครั้งแรกที่เราเรียกว่า hit the ground running คนทั่วโลกใช้ทันทีแค่ 2 ปี adoption hundreds of millions of population มีบริษัทเกิดใหม่อีกหลาย ๆ บริษัทในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่ง scalability วันแรกที่ออกตลาดปุ๊บ hit global market ไม่ใช่แค่ within the country and แล้วก็ไม่ใช่แค่ภายในภูมิภาคเท่านั้น เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเนอะ เพราะเรารู้ว่าถ้าเกิดว่า เราไม่สามารถขึ้นจรวด AI ได้ทัน เราจะเรียกว่า gap มันจะมากขึ้น แล้วเราก็จะล้าหลังเพิ่มมากขึ้นค่ะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีคนถามพี่ค่อนข้างเยอะมากบอกว่าเนี่ย ChatGPT ออกมา Claude ออกมา มีAI ออกมา เด็กไม่ทำการบ้านเองละ ใช้ AI ในการทำการบ้าน ไม่เขียนบทความหรือว่า essay เองใช้ AI ในการเขียน พี่บอกว่าหรอ รู้ไหม ว่าพี่เป็นอาจารย์ I actually use AI to help me teach. This is the beginning of the revolution. ถ้าเราไม่เอาตรงนั้นมาใช้ ในการ เสริมสร้าง ประสิทธิภาพของเราเอง เหมือนกับตอนที่อินเทอร์เน็ตออกมาใหม่ๆ อินเทอร์เน็ตก็มีปัญหาเยอะ ถ้าเราไม่ใช้อินเทอร์เน็ต you're gonna be left behind. AI ก็เหมือนกัน การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ระดับบุคคล เป็นบริษัทเล็ก บริษัทกลางหรือบริษัทใหญ่ we have to win it together. แปลว่าเราต้อง grow GDP เวลาที่ประเทศเราเกิดการเจริญเติบโต มันจะทำให้เกิด opportunity ในประเทศ เด็กรุ่นใหม่ จะรู้สึกว่าเรามีโอกาสในการทำงานที่ค่อนข้างเยอะ เรามีโอกาสในการเจริญเติบโต ถ้าเขาเลือกจะทำงานบริษัทใหญ่ ถ้าเขาเลือกที่จะก่อตั้งบริษัท ใหม่ เขาก็รู้สึกว่าเขา they have a shot ในการที่จะประสบความสำเร็จ เราจะทำแบบนี้ได้ ประเทศต้องโต GDP ต้องโต พี่ถึงกลับมาว่า เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญ เพื่อที่จะช่วย ทำให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจในอนาคต mentality นี้จะไม่ใช่ zero sum แปลว่าการที่เราจะชนะไม่ใช่คนอื่นต้องแพ้ การที่คนอื่นจะชนะไม่ใช่เราต้องแพ้ อันนั้นเราเรียกว่า zero sum ด้วยความที่เราไม่ได้โตหรือโตช้ามากมาเป็นระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา มันทำให้เกิด zero sum mentality พอมันเกิด zero sum mentality เนี่ย คนเนี่ยก็คิดว่า อ๋อ โอเค เราโตขึ้นมา เรามีวัฒนธรรมการทำงานแบบนี้ บริษัทใหญ่ ยังไงก็ชนะ บริษัทเล็ก ยังไงก็แพ้ ทำให้เด็กรุ่นใหม่ ไม่เห็น opportunity การที่ grow pie ในวันแรก เราเปลี่ยน mentality ทันที แปลว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่มีใครมาพูดกับพี่อีกนะว่าประเทศไทยเหรอ เล็กนิดเดียว มีประชากรแค่ 70 ล้านคน พี่ไม่เคยพูดแบบนี้ กับนักลงทุน ที่มา co-invest เดียวกับพี่ พี่บอกว่าโอเคมา co-invest ด้วยกัน พี่จะลงทุนใน Southeast Asia แล้วนะ ในประเทศไทยทุกคนอยากมาลงทุนด้วย ถ้าบริษัทเจ๋งและมี potential เพราะ Southeast Asia ประเทศทางแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราอย่างน้อย เรามีคน 700 ล้านคน นี่คือสิ่งที่พี่ pitch กับนักลงทุน เพื่อที่จะมาลงทุน ใหญ่เป็นอันดับ 3 นอกจาก China อินเดีย อันดับ 3 คือ Southeast Asia ถ้าเกิดไม่มาลงทุน you miss the boat, too bad for you. เรามีตลาดที่ใหญ่พอ ไม่มีพรมแดนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะเราเห็นว่าเราเนี่ยตัวเราเองเป็น global citizen ตั้งแต่วันแรก แล้วไม่ใช่แค่ก่อตั้งบริษัทใหม่ สมมุติว่าเราทำงานในบริษัท ไม่ว่าจะบริษัทเล็ก บริษัทขนาดกลาง บริษัทใหญ่ เราต้องเห็นว่าเราเป็น global talent เพราะในวันหนึ่งเราก็อาจจะไม่ได้อยู่ในบริษัทนี้ตลอดไปทำให้เราต้องพัฒนาตัวเราเองตลอดเวลา แล้ววันหนึ่งเราโอเค ไม่เป็นไร เราได้ประสบการณ์ตรงนี้ วันนี้เราสมัครงานที่สิงคโปร์ ได้ประสบการณ์วันนี้ วันหนึ่งกลับมาทำงานที่เมืองไทย ทำงานเมืองไทยพอถึงจุดนี้โอเค วันนี้เดี๋ยวเราไปทำงานที่เวียดนาม เราต้องเป็น global citizen เป็น global talent since day one นี่คือ mentality ซึ่งเราเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้ แล้วเวลาที่เราทำแบบนี้ ถ้าทุกๆคนทำทุกๆคนมีประสิทธิภาพสูงขึ้น มี talent ที่ดีขึ้น All together we grow the GDP เป็น mindset ที่เราเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ